สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ที่ตั้งใกล้สนามกอล์ฟกรีนวัลเล่นะคะ อยู่ในตำบลเหมืองแก้วค่ะ ทำเลการเดินทางสะดวกสบายนะคะ ห่างจากถนนหลักเส้นแม่ริมแม่โจ้เข้ามาเพียง สี่ร้อย เมตรค่ะ เนื้อที่บ้านมีพื้นที่เยอะนะคะ สองร้อยห้าสิบ ตารางวา เดี๋ยวพาชมบริเวณรอบๆค่ะ ตรงฝั่งสนามหญ้านี่ประมาณเกือบงานเลยนะคะ สามารถสร้างบ้านเพิ่มได้อีกหนึ่งหลัง ในพื้นที่นะคะจะมีบ้านสองหลัง หลังแรกจะเป็นบ้านหลังใหญ่หลังนี้ค่ะ จะมีเฉลียงรอบบ้าน ที่ตั้งนะคะจะห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่ริม สี่จุดห้า กิโล ห่างจากโรงพยาบาลสันทราย สามจุดห้า กิโล ห่างจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ สี่ เจ็ด กิโลค่ะ แล้วก็ห่างสนามบินเชียงใหม่เพียง ยี่สิบสาม กิโล เดินเข้ามาในบริเวณตัวบ้านนะคะ จะเป็นห้องโถงกว้าง ในตัวบ้านมี สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ห้องใต้หลังคา หลังนี้มีพื้นที่ใช้สอย สองร้อยสามสิบ ตารางเมตรนะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูเข้าจากตรงด้านที่จอดรถค่ะ มีห้องน้ำรวมตรงนี้หนึ่งห้องนะคะ ตัวบ้านสะอาดพร้อมอยู่ค่ะ เจ้าของดูแลดีตลอด โครงสร้างบ้านแข็งแรงนะคะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ เพิ่มเฟอร์นิเจอร์สามารถเข้าอยู่ได้เลย ห้องนี้จะเป็นห้องนอนหลักนะคะ จะมีประตูเดินออกมาตรงเฉลียงนอกบ้าน มีห้องน้ำในตัว เตียงตู้เสื้อผ้าแอร์ติดตั้งเรียบร้อยค่ะ มีอ่างอาบน้ำ
เดี๋ยวรอแป๊บ ผมเคลียร์ผมเคลียร์งานก่อน
ห้องนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะคะ เฟอร์นิเจอร์ครบเหมือนกันค่ะ มีห้องน้ำในตัว มีอ่างอาบน้ำ สำหรับครัวนะคะ จะเป็นครัว built-in ค่ะ มีฮูดดูดควันเตาแก๊สเรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นโรงจอดรถนะคะ จอด จอดรถได้หลายคันค่ะ แล้วก็บ้านหลังเล็กตรงนี้จะมีห้อง หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ จะเป็นทำเป็นบ้าน บ้านพักแม่บ้านหรือห้องรับแขกก็ได้นะคะ บ้านหลังนี้แนะนำค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านที่ไม่ได้แออัดอยู่ในตัวเมืองมาก แต่การเดินทางสามารถเดินทางเข้าตัวเมืองได้สะดวก หลังนี้แนะนำค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ